E250 W212 เป็นสเปครถที่ทุกคนกำลังตามหากันเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Mercedes Benz วันนี้ผมอยู่กับ E250 CGI Blue Efficiency นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียง 1,800 ซีซีนะครับ ส่งกำลัง 204 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิด 310 นิวตันเมตรที่ 2-3,000 รอบต่อนาทีนะครับ อัตราเร่ง 0-100 ใช้เวลาเพียง 7.8 วินาที top speed 238 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยในเมืองนะฮะ 13 กิโลเมตรต่อลิตร อัตราสิ้นเปลืองรอบเมือง 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถ้าวิ่งลอยตัวทำความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทำได้สูงสุดถึง 22 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ขึ้นอยู่ที่สภาพความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์แต่ละคันด้วยนะครับ รถคันนี้ได้ผ่านการตรวจเช็คจากมาตรฐานของเราแล้วนะครับ ตรวจเจอมีเก็บสีฝากระโปรงด้านหน้า และประตูด้านหลังฝั่งขวามานะครับ นอกนั้นสีเดิมหมดเลยนะครับ ผมขออนุญาตแจ้งสเปครถไปด้วยเลยนะครับ ความสูงรถเนี่ย 1.47 เมตรนะฮะ ความกว้างเนี่ย 1.854 เมตรนะครับ ความยาวรถเนี่ย 4.868 เมตร น้ำหนักตัวรถเนี่ย 1,650 กิโลกรัมนะครับ ความจุถังน้ำมัน 80 ลิตรนะครับ แม็กขอบ 19 เปลี่ยนใหม่นะครับ ทำให้ตัวรถเนี่ยดูสูงแล้วก็ทรงสวยลุคสปอร์ตหน่อยนะครับ รถคันนี้ออกที่ศูนย์เบนซ์พระราม 3 นะครับ จดทะเบียนเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2554 ปี 2011 นะครับ ตัวรถคศ 2010 นะครับ ผมตรวจเช็คตามมาตรฐานนะฮะ ไม่เจอจุดบกพร่องเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุดเลยนะครับ E250 คันนี้เจ้าของรถเนี่ยได้เปลี่ยนอะไหล่ที่บกพร่องออกแล้วนะครับ มีคอมแอร์กล่องแล้วก็สายพานต่างๆนะฮะ อะไรที่บกพร่องเจ้าของรถก็ดูแลตามระยะการใช้งานนะฮะ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยเลยนะฮะ คนที่เอาไปใช้ต่อเนี่ยก็ต้องไม่ต้องซ่อมเลยนะครับ แต่ด้วยนิยามคำว่ารถมือสองนะครับ คุณซื้อไปแล้วเนี่ยก็ต้องดูแลตามการใช้งานที่ตัวคุณใช้เองด้วยนะครับ ไม่มีทางที่จะไม่ได้ซ่อมนะครับ ต่อให้รถใหม่ป้ายแดงก็ต้องดูแลตามการใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ เคยมีหลายท่านโทรมาปรึกษาผมนะครับว่าอยากจะซื้อรถเก่าแต่ไม่อยากซ่อมสัก 5 ปี 10 ปี อันนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ อย่างน้อยช่วงล่างเนี่ยท่านต้องดูแลตามระยะการใช้งานตัวท่านเองด้วยนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ น้ำมัน power น้ำมันเบรกนะฮะ อะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยย่อมสึกไปตามการใช้งานทุกอย่างนะครับ มารับชมภายในกันนะฮะ ประตูทั้ง 4 ด้านเนี่ยจะมีไฟ ambient light ที่ขอบประตูนะฮะ แล้วก็ตามคอนโซลเนี่ยก็จะมีไฟออกมานะฮะ เวลาขับเนี่ยดูสบายตาขึ้นนะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยสมบูรณ์ทุกอย่างนะฮะ มาจากโรงงานเลยนะฮะ มาชมห้องโดยสารด้านหลังนะฮะ ก็จะมีม่านข้างนะครับ แล้วก็มีแอร์เสาด้วยนะฮะ ตัวท็อปก็จะมีแอร์ตัวเป็นตัวดิจิตอลด้วยนะครับ ด้านหลังนะฮะ ม่านหลังเปิดด้วยสวิตช์ไฟฟ้านะครับ เบาะยังสวยงามอยู่นะฮะ ไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ มาดูห้องเครื่องนะครับ สติกเกอร์บ่งบอกสัญลักษณ์เนี่ยยังอยู่ครบหมดทุกจุดเลยนะครับ สีแต้มของน็อตเนี่ยยังไม่ได้หายไปไหนเลยนะเห็นไหมครับ ทุกอย่างยังเดิมอยู่นะครับ เม็ดอาร์คตามซุ้มโช้คนะฮะตามแก้มซ้ายแต้มขวาเนี่ยยังเดิมหมดเลยนะครับ ถ้ารถคันไหนอุบัติเหตุมาก็จะถูกเรารายงานลงในใบตรวจเช็คคุณภาพให้ทุกคันนะครับ ไม่มีทางหมกเม็ดแน่นอนนะครับ ที่นี่เราเป็นศูนย์รวมรถเบนซ์มือ2รถบ้านฝากขายนะครับ และรับพรีออเดอร์รถเบนซ์ทุกรุ่นนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมการรายงานรถบ้านแบบตรงไปตรงมา ให้กดไลค์กดแชร์ แสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ